พี่น่าถอยหลังมาอีก
ถ่ายวิดีโอเลยครับ
ถ่ายรูป ถ่ายรูปหน่อย
เอากล้องมา เดี๋ยวก็เขาไลฟ์สดอยู่ โอ้ย มันเนี่ย
อันนี้ก็ต้องอาร์ตก่อน ถ่ายรูปคุณพ่อเง่าอ่ะ เห็นไหม เอามาถ่ายรูปพี่เนอร์ พี่เนอร์
ผู้ใดหย่อมหยังเด่น
เฮ้ย สิอัดที่หยังดอกหลายปานนั้น
เหมือนกันมีกล้องสองกล้องไป One, two, three. One, two, three.
ให้เห็นนี่ข้างหลังนี่
ข้างหลังจะไปถ่ายยังไง เขาก็ตกคลองตอนนั้น <laughs> ทางครับผม พื้นที่ครับเชียร์ เยอะ
ไปยืนนั่งสะพานลงไปเหยียดขา
ทางไหน
นั่งยาวเลย เหยียดขาลงมา
ทางไหนครับ
หันหน้ามาตรงนี้ มาค่ะให้ลูก ยืนนั่งลงไปค่ะ เหยียดขา เหยียดขายาวเลย เหยียดขายาว
อุ้ย ม้าลายครับ ม้าลาย
ยื่นขาออกมา เหยียดขา นั่งลงดีๆ เอาขาออกมา ไม่ยาวอย่างนี้ ยื่นมาอย่างนี้ ยาวทั้งสองขาค่ะ
โอ้ย ปลาอะไรเทรนเนอร์ ปลาเข็งตัวเทรนเนอร์
โอเค หนึ่ง สอง สาม
ปลาอะไรเทรนเนอร์ ปลาเข็งบ่
เออ มีปลาค่อน้อยอยู่นะ
นี่ปลาเข็ง ปลาเข็ง
ฝั่งนี้
ปลาหมอ
ปลานิล
เออ ปลานิลด้วยเนี่ย ปลานิล
แล้วมีปลาค่อน้อยอยู่
ทำเอว
โอ้ ทำไมน้ำน้อยจังเลย
สงสัยเอาไว้แบบให้ปลาอยู่นะครับ ปลาอยู่หั้นเต็มเลย
ดูปลา ไม่สวย นี่มีภูเขาด้วยครับ นี่ภูเขาด้วย อุ้ยอะไรเนี่ย
เหมือนยูยีนเลย
สวยจังเลย
เหมือนยูยีนจัง
ไปยืนตรงนี้หันมา
อุ้ยป่าไดโนเสาร์
หืม ครับ
ใส่หมวกคือก็เห็น ว่าน อุ้ยคุณแม่มางามแต่ว่า
โอ้ย โอ้ ไดโนเสาร์ตัวบักใหญ่เลยครับนี่ อันนี้อะไรเทรนเนอร์อะไรเนี่ย เจดีย์อะไร
อุ้ยมันร้องแล้ว
เอาจระเข้ตัวนี้ ดูวิวตัวนี้ครับสวยมาก โอ้ โคตรใหญ่เลย ใหญ่คักแท้น่ะ
ยิ่งใหญ่อลังการ
เราไปดูครับเนี่ย ไดโนเสาร์ตัวใหญ่
ยิ่งใหญ่อลังการ
ๆโอ้ยตัวอะไรเทรนเนอร์ชื่ออะไรบักตัวสูงๆ ไอ้บักยีราฟต้น
ยิ่งใหญ่อลังการ พี่เราเดินไปฝั่งนู้นอุ้ย
ใช่แม่นิ้งเด้ โอ้ยดูตัวนี้ครับดูตัวนี้ครับ ตัวสูงสูง ตัวใหญ่นะเทรนเนอร์ โคตรใหญ่เลย โอ้ ตัวนี้มันใหญ่กระดอกกระเดียแต่ ตัวนั้นก็สูสีกันนะเทรนเนอร์
เข้าชมคนละ300จ่ายสี่คนนี่1,100ค่าเข้าชม แม่นแต่กี้เฮามา100กว่าบาท
1,000เนี่ย1,300
1,300 1,300
ตรงนี้แม่มาเห็นกับตา
เคยมาแล้วตั้ง20 กว่าปี15
ไปดูทางนี้เทรนเนอร์ไป
อุ้ยเมื่อย
หาทางออกไม่เจอเนี่ยไปทางไหนอ่ะ
ออกไม่เจอไปหาคน
นี่เขาบอกทางออก
หลาย มันจะไม่ได้เที่ยวทะเลพอแล้วป่ะ
ไปไป
เราต้องไปเที่ยวทะเล ใช่
ไปหาทางออกปะ
ก็ถามเจ้าหน้าที่น้องเขาขาย
ใช่ละ
รถมาแล้ว
เดี๋ยวหาทางออกก่อนครับไม่เจอแล้วนี่ไปไหนเนาะบ่ กลับมาทางเก่าแล้ว ออกก่อนครับ